น้าเอ๋ทำไรอ่ะ
โอ้จะจับปูหาปลาหมึกอ่ะ
ปูอะมีอยู่หรอกปลาหมึกมันมีที่ไหนในท้องนาเนี่ย
เอาเหรอ อยากกินปลาหมึกทำไงอ่ะ
แป๊บ อ่ะ อยากกินกี่ตัว จัดเลย
โอ้ อันนี้ก็ได้เหรอ
ได้
อุ้ยเรามีปลาหมึกกินกลางทุ่งนาด้วยนะคะ
เลิศปะล่ะ
เลิศอ่ะ เออ เดี๋ยวลองชิมสิ กินปากรั่ว ปลาหมึกรสชาติดีมากจากชุมพร เฮ้ย มีปลาหมึกอย่างนี้ เราต้องทำแกงส้มแล้ว เพราะวันนี้เราจะทำแกงส้มสายบัวปลาช่อน ปลาช่อนสดๆจากคลองบ้านนาจ้ะวันนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปดูสิ เราจะไปตำน้ำพริกแกงส้มกันนะคะ
น้าเอ๋ทำไร
ตำน้ำพริกไงไม่เห็นไง
เอารอนึกว่าเล่นขายของ
ตำน้ำพริกค่ะที่กี้บอกว่าจะทำตำน้ำพริกแกงสายบัวใช่ไหมคะแกงส้มสายบัวนี่นะคะสายบัวพร้อมมากนะคะสายบัวจากบึงค่ะไม่ใช่บึงบรเพชรบึงหน้าบ้านนะคะตะกี้นี้รอนานก็เลยตำพริกรอแล้วก็ใส่เกลือไปแล้วนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวเรายังมีวัตถุดิบที่ต้องใส่หลังจากพริกแห้งเกลือแล้วก็จะมีหอมแดงอย่างนี้นะคะสวยๆแล้วก็ยังมีกระปิจากแสมขาวบางปะกงฉะเชิงเทราก็มีของดีอร่อยด้วยน้ำพริกอีกะปิอันเนี้ยนะคะขออนุญาตโขลกน้ำพริกก่อนนะคะเราอยากให้น้ำพริกแหลกไวๆเดี๋ยวเราจะมาเติมเครื่องปรุงกันต่อนะคะ น้ำพริกใกล้จะแหลกแล้วค่ะช่วงนี้นะคะก็เริ่ม น้ำหนักมือใช้ได้อยู่ช่วงนี้เราก็จะมาใส่ หอมแดงกันนะคะหอมแดงก็ต้องหั่นสักนิดนึงเพราะว่าหัวค่อนข้างโตนิดนึงนะคะ ใส่ ให้มันหอมค่ะ ชื่อหอมก็ต้องหอมนะคะ ใส่ทั้งหัวก็ได้จริงๆแล้วแต่ตำแล้วมันปิ้นไง ก็โขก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 ไปนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใส่กะปิกันนะคะ ตอนนี้น้ำพริกเราก็เริ่มละเอียดใช้ได้แล้วนะคะถึงที่จะต้องมาใส่กะปิกันแล้วค่ะก็ไม่ต้องเยอะมากนะคะประมาณนี้นะคะ สักนิดนึง กะปิอร่อยบอกเลยนะคะแล้วเราก็โขลกให้เข้ากันอีกทีนึง ให้เข้ากัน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 เหมือนเราคู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะพร้อมที่จะทำแกงส้มสายบัวปลาช่อนกันแล้วนะคะวันนี้ปลาช่อนได้สดๆจากท้องนาเลยนะคะแล้วเดี๋ยวทอดไว้นิดนึงให้มันดูเหลืองๆหน่อยปกติจะทำแกงส้มสายบัวปลาช่อนแบบว่าไม่ได้ทอดนะคะวันนี้ลองแบบทอดนิดนึงดูละค่ะแล้วเราก็จะมากินกับปลาหมึกทอดอร่อยๆจากชุมพรกันนะคะ ตอนนี้น้ำพริกก็ใช้ได้แล้วนะคะ น้ำพริกนะคะ เราไม่ต้องตำให้ละเอียดมากเกินไป เพราะว่าถ้าละเอียดมากเกินไปบางทีมัน
อ้าวทำอะไรจ้าแม่ครัวจ๋า
เดี๋ยวเราจะทำแกงส้มสายบัวให้กินนะคะ ปลาช่อนของน้าออดน่ะ เดี๋ยวได้กินแล้วค่ะ นี่นะคะ น้ำพริก
จะได้
ได้แล้วค่ะ
อยู่ได้กินหรือเปล่า
เดี๋ยวเราไปแกงส้มกันนะคะ ช่วงนี้เรากำลังตั้งน้ำอยู่นะคะ ระหว่างที่เราตั้งน้ำนี้เราก็จะเอามะขามเปียกเนี่ย ส้มมะขามเปียกอย่างนี้นะคะ ใส่ต้มลงไปก่อนแป๊บนึง เพื่อที่จะให้มันเปื่อยๆนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะเอามา คั้นน้ำใส่กันนะคะ ช่วงนี้รอแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้ำพริกใส่ค่ะ รอหน่อยนะ
เริ่ม
ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรา เอาออกนิดนึง เราตักน้ำในหม้อใส่มาด้วยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาขยำขยำกัน แต่อย่าเพิ่งขยำตอนน้ำมันร้อนนะ บ้าเหรือมือพอง ใครจะทำอะไรขนาดนั้น <laughs> ก็ฉลาดเกินไป เราแค่ตักเอาไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวรอ เดี๋ยวช่วงนี้เราก็นี่เลยค่ะ น้ำพริกที่โขลกไว้นี่นะคะ เราต้องตักกันแบบอย่างเงี้ย จากครกเลยค่ะ ลงไปละลายในน้ำนะคะ อย่างนี้นะคะ แม่ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ปลาช่อนใส่สายบัวปรุงรส ปรุงรสก็ไม่มีอะไรมากนะคะ น้ำปลานิดนึง เพราะเราใส่เกลือไปแล้ว ตอนนี้เราโขลกน้ำพริกใช่ไหมคะ เราก็จะมีน้ำตาลค่ะ น้ำตาลปี๊บจากนี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็ทำให้มันเป็นก้อนเล็กๆนิดนึงจะได้ละลายเร็วนะคะ แค่นี้ละค่ะ แล้วก็เหยาะผงปรุงนิดหน่อยนะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ ที่สำคัญต้องใส่ใจในการทำแล้วมันจะอร่อยมากค่ะ นี่ปลาช่อนได้แล้ว จับขึ้นมาสดๆ
ได้มาก็สุกเลยเนาะ
ให้รู้ว่าจับมาจากคลอง แต่ไม่ใช่ตรงนี้นะ จริงๆจับมาจากคลองจริงๆ คลองข้างหลังบ้านจะพาเดินไปก็ไกล ทอดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่แกงส้มใส่บัวเราจะไปเปิดไหเปิดหม้อนะคะถือหม้อนะ ว้าว สุกแล้วค่ะ สายบัวสุกแล้ว อู้หน้าตาสวยมากนะคะ สวยเหมือนคนทำ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ปลาช่อนค่ะ ลืมไปเรามีที่เก็บฝานะคะ นี่ ปลาช่อนนี่มีพุงด้วยนะจ๊ะ ขออนุญาตใส่พุงก่อน เพราะพุงไม่ได้ทอดนะจ๊ะ ปลาช่อนนะทำไมเราต้องใส่อันสุดท้าย เพราะว่าเราทอดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่เป็นอันสุดท้ายไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเละนะคะ ใส่ปลาช่อนปิดฝา ยกลงได้เลย เพราะเราชิมรสเรียบร้อยแล้ว รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะคะ มา นี่ค่ะ ว้าว หน้าตาดี หน้าตาดีเหมือนคนทำเนี่ยแหละค่ะ บอกเลย เดี๋ยวเรามากินกันนะจ๊ะ นี่แกงส้มสายบัวปลาช่อนทอดนะคะ แม่บอกว่ากินหัวปลาช่อนอร่อยเราเชื่อแม่เราก็ตักหัวปลาช่อนเห็นไหมและอันนี้นะปลาอินทรีจากชุมพรเหมือนกันหัวมาเนื้อใสมาก ทอดมาเรียบร้อยเครื่องพร้อมเครื่องปรุงนะคะ มีมะม่วงนะคะ นี่เรามีหอมแดงแล้วก็มีพริกขั่วด้วยนะคะ นี่ค่ะปลาหมึก ที่เราไปจับจากท้องนาเอ้ยไม่ใช่สิ <laughs> เราไปหาแล้วมันไม่มีเราจะมากินพร้อมกับแกงส้มกันนะคะ นี่คือของดีที่วันนี้นำเสนอนะคะ อยากให้ทานกันให้อร่อย ใกล้ค่ำกินข้าวริมท้องนาแบบนี้บอกเลยว่าอร่อยมาก แกงส้มบ้านนากับปลาหมึก แล้วก็ปลาอินทรีด้วยนะคะ ไม่ไหวแล้วล่ะช่วงนี้เราก็ควรจะรีบกินได้แล้วนะ เฮ้ย กินข้าวด้วยกันนะคะ ช่วงนี้รับรองว่าอร่อยแน่นอน นี่นะคะ แกงส้ม แซ่บมาก บอกเลยแซ่บมาก กินกับปลาหมึกเข้ากันมากจริงๆบอกเลย ไม่ลองกินไม่รู้จริงๆนะ อะไรฟินอย่างนี้เนี่ย กินข้าวคนเดียวก็ฟินได้กินด้วยกันจะได้ รู้สึกเหมือนมีคนกินกับเรานะคะ